ต่อมาเปิดติดใจกัน บวงสรวงให้กันเด้อเด้อของแท้เด้นี่ ของแท้บ่ โอ้ยเด็กน้ำพี่เนาะเกิดไหม มีบ่ปากเลย เปิดน้ำว่าง เปิดน้ำร้อนแล้ว เปิดร้อน ฮะ
เทียนใส่อยู่ไส
เรื่องเรื่องเรื่องเนาะ
บ่ อ่าน
กำลัง
สวดคุณเนาะ
มาแล้วบ่
เตรียมของพิธีบวงสรวง
บ่อ่านบ่กินยาพิซซ่าเพิ่นนะ ช่วงใด จังหน่อยนี่บ่
บวงสรวงแล้ว
บ่สวงยังจุด
เออก็ขึ้นไป เพิ่นก็สิให้ศีลไม่ออกก็สิอัน
เพิ่นบวงสรวงแล้ว
ไอ้จังค่อยบวชไม่ออกแล้วก็จังสิ
จุดโอ้แสดงว่ารอยังบ่ฮอดยังบ่จุดตอนนี้
ยังไม่ได้จุดตอนนี้
คนละอย่าง
ใช่โคน เทิงเทิง
เทิงเทียนใส่
เอาจังไดเอาจังไดแบบนี้
บ่แล้ว เทียนได้จุดเทิงเทิงที่
โอ้ที่เทียนนั้น บวงสรวง
บ่เทียนบวงสรวง ที่พูด มันร่องอยู่ดิ
เออกระทบเพิ่นเปิดแล้วก็พร้อมกันทั้งเอื้อย
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียนบายศรีเครื่องตั้งเสวยตามที่มี เพื่อเป็นการสักการะวันทาพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อหอกลาง หอกรองพระภูมิพระพรหมพระอินทร์เทพเทวาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหนพระแม่ธรณีพระแม่คงคาล้วนแต่องค์เทพเทวาทั้งหลาย เทวาที่ล่องลอยหนสัญจรไปมารุกขเทวาพฤกษเทวา พร้อมทั้งพระฤาษี108พระองค์ที่อยู่ทั่วไป ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเครื่อง สังเวยที่จัดไว้นี้ พร้อมทั้งพระพราที่ประทับของเทพเทวาทั้งหลาย จงรับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า พร้อมผู้มาร่วมงานทุกท่านทุกคนณที่นี้แห่งนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุริมันจะติสังราชาตตารโทปัสสสติกันดปานังอธิปติมหาราชา ยัสสะสิโสพุตตาปิตะสัพพะโวอินทนามามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยัสสะสิโนโมทมานาอัตถังสุ ท้าวทตารัฐาเป็นท้าวมหาราช เป็นใหญ่แห่งคนทันทั้งหลายเป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ด้านทิศตะวันออก ล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธานุภาพมากมีรัศมี มียศต่างก็มีความยินดีได้มาเยี่ยมร่วมในงานในครั้งนี้แล้ว ทักขินันจะติสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชา ยัสสะสิโสพุตตาปิตาสภาโวอินดานามามหาภราอินทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอัตถังสุ ท้าววิรุณงเป็นท้าวมหาราชเป็นใหญ่แห่งกุมพันทั้งหลายเป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ด้านทิศใต้ ล้วนมีฤทธานุภาพมากมีรัศมีมียศ ต่างก็มีความยินดีได้มายืนร่วมในงานในครั้งนี้แล้ว ปัจฉิมันจะติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชา ยัสสะสิโสพุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยัสสะสิโนโมทะมานาทังโซ ท้าววิรูปักเป็นท้าวมหาราช เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งหลายเป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ด้านทิศตะวันตก ล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธานุภาพมากมีรัศมี มียศต่างก็มีความยินดีได้มาเยือนร่วมในงานในครั้งนี้แล้ว อุตตรัญจะติสังราชากุเวโรดัปปสาสติยันท้าวมหาราช เป็นใหญ่แห่งยักษ์ทั้งหลายเป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ด้านทิศเหนือ ล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์อานุภาพมากมีรัศมีมียศ ต่างก็มีความยินดีได้มาเยือนร่วมในงานในครั้งนี้แล้ว ปุริมาติสังฆาตระโททักขิเนนาวิรุณโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังดิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรติสังทัทรมนังอัตถังโซ ทั้งสี่ท่านนี้เป็นท้าวมหาราช ได้มายืนอยู่แล้วทั้งสี่ทิศ ทำให้ทิศทั้งสี่รุ่งเรืองสว่างไสวัยแล้ว
จุดรถยาน จุดสูบเสียงมือ
นาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณพระบิดามารดาครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนบัดนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าน้อมอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลายดังที่ ข้าพเจ้าก็อัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ท้าวเวสสุวรรณพระเพชรรุกันพมาตุรีมหาราชทั้งเสีย ตุสิตาเทวราชอันเรืองฤทธิ์จุลรสมหาปรากฏนิมมานาวดีเพศประจักษ์ฤทธิ์สารพิษอยู่ทั่วทุกยอมยาบันดาลสวรรค์ ขออัญเชิญลงมาสโมสรสันนิบาตประชุมใหม่พร้อมกัน อาหนึ่งวงศาคณาญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ลมหายตายจากไปแล้วชาตินานก็ดีที่เกิดแล้วก็ดี ที่ยังไม่ได้เกิดก็ดีก็วงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนา ที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสรรคข้าพเจ้าก็อัญเชิญท้าวเทวราชตนผู้พิเศษจนได้นำเอาเหตุไปบอกให้รีบมาด้วยตับพันนะแล้วจะได้มาอนุโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกันนะอาหนึ่งข้าพเจ้าก็อัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทุกแหล่งลาราศี จงพบกันมาร่วมพิธี สวดมนต์ด้วยข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะทุกท่านทุกทิศนั้น เถิด สัทธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสังฆโมกาทัง สักเคยกาเมจารุงเป กิริสิกรตเต กันตาริเกวิมาเน ทิเปรัตเทจาคาเมตารุวนาคานี เกวัตุมิเก ตเต ภุมมาจยันตุเทวาจารตวิสเม ยังกันตัมบันนางา ทิคันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาทโว เมสุนัน ตุ ธัมมสวนกโรยัมมทันตา ธัมมสวนกโรยัมมทันตา ธัมมสวนกโร อะยัมมทัน ตา ขอจงสังเกตธรรมคุตตามบทบาท ทั้งคำบาทคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าและท่านท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมา จากสวรรค์ วิมานบน ทั้ง16ห้องช่องสวรรค์ที่อยู่บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญเนื่องในงานมงคล นะตามแบบยุคคนโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพ นามภพเมื่อจบรำเนาที่อยู่ตามยอดเขา อันสูง ท้องทะเลและเกาะแก่งน้อยใหญ่ตายพระสุธา ในเคหารามราชรถหลวง กระทรวงกลาง ทั้งเท้าพญาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสานตลอดทั้งบารมีหลวงปู่ฤาษี108ผู้มีญาณจงดลบันดาลลงมาช่วย ด้วยเถิดนา เมื่อครั้งนั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินคำเขากล่าวอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาคุณเขา เงินเนินภูผา ขอจงเสด็จลงมาสู่พื้นพระสุธา แล้วเสด็จประทับคอยยับยั้ง เสด็จตรงลงมาณ ที่นั่ง เพื่อให้เลิกให้ใครในพิธี เนื่องณวันนี้จะมีการ พุทธาภิเษกเอ่ย ก็เป็นเสร็จพิธีแล้วก็ นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสครับ ขอถวายปัจจัยเหล่านี้ เพื่อเป็นการทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา ให้ยั่งยืนยาวนาน ตราบนานเท่านาน ขออานิสงส์ใดๆ ที่เกิดจากการกระทำครั้งนี้ ขอให้ได้รับอานิสงส์ ผลบุญนี้ หรือแม้หาก ยังไม่ถึง ซึ่งพระนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้า ได้เกิดเป็นมนุษย์ ผู้ชายก็ดี หรือหญิงก็ดี ได้เกิดใต้ร่มเงา บวรพระพุทธศาสนา ทุกๆชาติไป และให้ถึงพร้อม ด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ทุกๆชาติไป ด้วยเทอญ สาธุ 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 แม่ขาวเขาก็ ลุกเอาอัน ต้นกะละพึกเข้ามาเสียบต้นกล้วยเด้อบัดนี้เด้อ ลุกออกมาเลย เอาแจกกันคนละดอกเด้อธูปเด้อปัก ใส่คนละบอกหลอกไม้ให้เทพเทวา
ลาเลยวะครับ ลาเลย ไข่วันลาเลย โอ้มาแล้วตัวนี้ มาแล้ว มาแล้วบ่ ยังมีส่วนร่วมต้องดีๆป่ะ
โอ้ยตีขว้างมันเมื่อยเด้อ
แต่เมื่อยเดี๋ยวคนกินเธอกัน แค่ไปเขียนกูได้มา
ครับผมเอานิมนต์เข้าศาลาเลยครับเด้อเจริญพุทธมนต์เลยเด้อ ต่อเนื่องเลย เอาเลขธูปอยู่มีก็เด้อเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อเลขธูปเด้อ เลขธูปอยู่ในนี่ละเบิ่งเอาโลด
ไป
เห็นตัวใดก็ได้ตัวนั้นล่ะ
เลขถูก
ธูปอยู่ข้างหน้าเด้อเบิ่งเอาโลดเด้ออยู่ในพานหน่อยนะเลขธูปเพิ่นให้อยู่
ได้ละ ก็เบิ่งเลขถูกครับ ได้แล้วเจ้า
เลขอะไรครับผม5หรือเลข1
5
5 5
ไอ้ตัวสวน
นะ
มองไหน
อ้าวรับอัฐะหรือยัง
ยัง
ไม่ได้รับ
อา
มาได้
อาจารย์ทุกรูปเด้อ พุทธมนต์
ยังใส่ให้เบิ่งแน่
งวดนี้บอกเรื่องงวดไหนบอก
ไปยังเบิ่งข้างหน้า
ได้นี่ของงวดไหน
เอาไปถ่ายรูปเอาเด้อเพิ่นไม่ออกเอ้ย ถ่ายรูปเอาจะเบิ่งเด้อ
น้ำเพิ่นนี่ล่ะร่ำรวยร่ำรวยนี่เด้อ
เสร็จพิธีแล้วนะครับ